เรียนเชิญนักเรียนนะครับของวัดเยาวราชก่อนนะฮะ
เดี๋ยวครับกำลังมา ตามนั้นนะครับเช็คเช็คเช็คครบไปแล้ว เช็คครบไปแล้ว
ไปด้านนู้นเลยครับเด็กไปทางด้านนู้นเลยครับแถวยาวนะครับ
ตอนไหนห้องไหน
นะครับวันนี้ก็มีทั้งหมดสี่โรงเรียนด้วยกันนะครับก็มีโรงเรียน วันเยาวล่าง
นักเรียน
นะหรือว่ารัฐกัญญานุกูลนะครับ นะแล้วก็โรงเรียน เทศบาลหนึ่ง นะบูรวิทยาคารนะจำนวน โรงเรียนวัดวันเยาวล่างสิบห้าทุนนะครับโรงเรียน
ศรีหฤทัย
เทศบาลขลุงหนึ่ง
ด้านนี้
นะ บูรวิทยาคารสิบแปดทุน
หนูหันหน้ามานี่หนูหันหน้ามาทางนี้
นะแล้วก็มีโรงเรียนเทศบาลเมืองขลุงสอง หกทุน
ธัญรัตน์
โรงเรียนศรีหฤทัยสิบหกทุนครับ นะก็มีทั้งอนุบาลและประถมแล้วก็มัธยม
อ่ะนั่งลง ปณิชาติ
นะ
ปณิชาติมายัง กฎชพร น้อย
หลังจากหนูหนูรับแล้วนะก็เดินออกทางนี้นะครับแล้วก็ไปนั่งรอด้านนู้น
ปัญญพัฒน์
นะเพื่อถ่ายรูปรวมเข้าใจไหมครับอ่า
เบญญาภา นั่ง หันหน้าไปทางนี้
อันนี้ของวัด
ปวรรณรัตน์
วันยาวล่างใช่ไหม
นัทยา
คนคนแรก
วรรณการ ว่าน มัธยมเกติกาอินสุภาอิชการเนชนกสริรัน
เช็คชื่อนะช่วงนี้พระอาจารย์รอสักครู่นะครับ นะแล้วก็
ปะ สา
นะซึ่งทุนการศึกษานะสำหรับ โรงเรียนสามโรงเรียนสี่โรงเรียนเนี่ยนะครับก็เป็นนักเรียนที่เรียนดีนะแต่ขาดแคลนนะซึ่ง พระครูวินิตกิจจานุการนะเจ้าคณะตำบล วันยาวซึ้งนะเจ้าวาดวัดวันยาวล่างนะครับวันนี้ก็ได้มอบทุนนะให้กับนักเรียนนะเรียนดีนะแต่ขาดแคลนนะจำนวนห้าสิบห้าทุนนะครับนะก็เป็นเงิน สามหมื่นสี่พัน บาทนะ อ้าวพร้อมไหมครับช่วงนี้เด็กมาพร้อมแล้วเนาะ ครับ นะ
อยู่ข้างล่างมีเอาขึ้นมา
เอาเด็กขึ้นมาด้านบนเลยครับมาพร้อมๆกันเนาะ นะครับนะจะได้บันทึกภาพ นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมนะ ที่ เด็กๆนั้น
ขออนุญาต
นะจะได้รับทุนนะเนื่องในวันแม่ นะสิบสองสิงหานะครับ
สีหานยืน
นะ
ตีวงมาดิ เออ
นี่อนุบาลนะครับ ครับคุณครูครับคุณครูหลบนิดนึงฮะนะครับ
อ่ะโทษ เข้ากล้อง
อ่าคุณแม่อยู่ใกล้ๆด้วยคุณแม่อยู่ใกล้ๆนะครับ อันนี้อนุบาลเนาะพิเศษนะฮะอนุบาลหนึ่งเอาวันเยาวล่างครับนะ พร้อมหรือยังครับนักเรียนพร้อมไหมอ้าวลำดับแรกนะครับเด็กหญิงนิพาดาสุกเกษมนะครับอนุบาลหนึ่งนะครับ ของโรงเรียนวัดมันยาวล่าง อ้าวรับเลยครับ
หนึ่งสองไม่ทันครับ
มองมองกล้องก่อน
เอาใหม่
เอาใหม่มองกล้องมองกล้อง ครับ
ครับผ่าน
ท่านที่สองนะครับ
เอาชื่อให้ครูเช็คชื่อเด็ก
อ่า เป็น เด็กหญิงคนคนนี้เด็กหญิงอะไรลูกนิพาดาใช่ไหมนิพาดาไหมใช่ไหมลูก ยานีอ่ะ อ๋อยานินเนาะอ่ามันไม่ตรงรายชื่อนะโอเคเด็กหญิง เด็กชายพิพิพิบูลใจสุทธิไม่ตรงรายชื่อหนูนั่งตรงรายชื่อไหมคุณครูได้จัดตรงรายชื่อ
สองคนค่ะพันธวิทย์ค่ะเป็นพันธวิทย์
อ๋อเป็นพันธวิทย์แจ้งเลยครับ
หนึ่งสองสาม
พันธวิทย์เนาะยิ่งประยูนะครับ ชั้นประถมปีที่สี่ต่อไปเด็กชายธีรพันธ์ทวีพันธ์นะครับ ชั้นประถมปีที่สี่
สองสาม
ต่อไปเป็นเด็กชายสรวิทย์สมานสุขชั้นประถมปีที่ห้า โรงเรียนวัดปัญญาล่าง
สองสาม
ต่อไป เป็นเด็กชาย
พอหลบนิดนึง
พอหลบนิดนึงครับพอหลบหลบไม่ใช่ครูครู
มาลงมาลง
ต่อไปนะครับ เด็กชายกันตพงศ์สีเข้มใช่ไหมโอเคชั้นประถมปีที่ห้า ต่อไปเด็กชายเอกภพพงตะลุงชั้นประถมปีที่ห้า
หนึ่งสองสาม
ต่อไปเด็กชายเพชรสันชัยยักษ์สอนชั้นประถมปีที่ห้านะครับ
หนึ่งสองสาม
เอาขยับเข้ามาลูกขยับเข้ามา ต่อไปเด็กชายกีฬาจันทร์ ชั้นประถมปีที่ห้า
หนึ่งสองสาม
ต่อไปเป็นเด็กชายพนาละอองนวล ชั้นประถมปีที่ห้า
สองสาม
ต่อไปเป็นเด็กชายธนากรเนืองอาชาชั้นประถมปีที่ห้า
หนึ่งสอง
ต่อไปเป็นเด็กหญิงบุษรินอินสอนชั้นประถมปีที่หก อ่าต่อไปเป็นเด็กชาย
หนึ่งสอง ครับ
กฤษกรกะการดีนะครับอนุสองคนที่มาทีหลังใช่ไหม
รับแทนค่ะ
ฮะรับแทนใช่ไหมโอเครับแทนสองคนนะครับ
หนึ่งสองสอง
รับแทนเด็กชายพิพิบูลกับเด็กชายณชานนท์
หนึ่งสอง
อ๋อเด็กชายพิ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 บูลเนาะใจสุทธิเนาะ
ครับ
ค่ะกับรัชนนท์
กับรัชชานนท์นะฮะอ่าอันนี้วันเยาวล่างนะครับ
สีหามาครับ
อ่าสิบห้าคนต่อไปโรงเรียนศรีหฤทัย อันนี้ของใคร
ปสองมาครบยัง มาเป็นครบยัง ครับ สีหาอ้าว
ศรีหฤทัยทั้งหมดอ่าสิบ สิบหกทุนนะครับอ่าสิบหกทุนนะครับ
สิบหกครับ ปฐมก่อนครับ
อ่าต่อไปนะครับเป็นชั้นอนุบาลใช่ไหม
ปฐม
อนุบาลก่อนครับอนุบาลก่อน
รายการแรกเก้าซองนะครับเก้าซองอันนี้
อ่าเก้าซองนะครับอ่าทุนละห้าร้อยบาทเนาะ
ท่านก็วางไว้ตรงนี้สิ
ระดับ ครับก็
ไปนั่งข้างท่านเลย
อันดับแรก
นั่งฝั่งนู้นนั่งคนน้อย
นะอ่าเก้าทุน
เออ
นะเป็นชั้นอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองนะครับเด็กหญิงธัญลักษณ์นาบำรุง นะครับจากโรงเรียนศรีหฤทัยอนุบาลหนึ่งมาเลยครับ ครับ
หนึ่งสองสามรับลูก
มองกล้องอาลาบต่อไปเป็นเด็กหญิงปาริชาติทรงศรี นะครับอนุบาลสองนะ อนุบาล
หนึ่งสอง
มองกล้องเด็กต่อไปเป็นเด็กชายกฎชพรเจริญสุข นะอนุบาลสาม
หนึ่งสองสาม มีครับมีขยับเด็กขยับ
เอาเด็กขยับมาครับต่อไปเป็นเด็กหญิงปันนะ ปัณพัฒน์นะพยัคฆ์ภูมิภักดีนะครับ นะครับปหนึ่ง ต่อไปเป็นเด็กหญิงเป็น ยาภานะครับอาจดานะครับปสอง
ผ่านแล้วลูก
ต่อไปเป็นเด็กหญิงปวรรัตน์จวบอรุณปสามนะครับ ต่อไปเป็นเด็กหญิงณัฐธิดาสวนพยัคฆ์ปสี่ ต่อไปเป็นเด็กหญิงวรรณการกำลังการนะปห้า ต่อไปเป็นเด็กหญิงว่านสรณะปหกนะครับอันนี้เก้าทุนนะครับต่อไปนะครับเป็นชั้นมหนึ่ง นะเด็กหญิงเขมิกาท่าเขานะครับ อ่า
เจ็ดครับเจ็ด
เจ็ดทุนครับเจ็ดทุนครับเจ็ดทุนครับ ท่าเขานะครับมหนึ่งต่อไป เป็นเด็กหญิง จินจุธาสักยาพงศ์นะครับมสอง ครับต่อไปเป็นเด็กหญิงนิชการเถียนทินนะครับมสาม เถียนละทินนะครับต่อไปเป็นเด็กหญิงเนตรชนกธงชัยนะมสองนะครับอันนี้ทุนละ หนึ่งพัน บาทนะครับเจ็ดทุนนี้ ต่อไป ต่อไปเป็นเด็กหญิงสลีลันสลีลันนะครับจันตะเคียนมสองนะครับ ต่อไปเป็นเด็กหญิงสุพิชาแสวงกิจมสอง
หนึ่งสองสาม
ต่อไปเป็นเด็กหญิงอาริสาธัญลักษณ์นะครับมสองนะครับอันนี้เป็นทั้งหมดเจ็ดทุนนะทุนละ หนึ่งพัน บาทเนาะต่อไปเป็นโรงเรียนอะไรครับ
เทศบาลขุนหนึ่ง
เทศบาลขุนหนึ่ง
เทศบาลสองมา
ครับต่อไปนะครับเป็นทุนของโรงเรียนนะเทศบาลนะเมืองขุงหนึ่งบูรวิทยาคารนะทั้งหมดสิบแปดทุนครับ
กี่ทุนทั้งหมด สิบแปด
สิบแปดทุนนะครับ อ่านะครับต่อไปเป็นชั้นอนุบาลนะครับเด็กชายนาวินสิทธิประเสริฐนะอนุบาลหนึ่งทับสี่ต่อไปเป็นเด็กหญิงกมลพรรุ่งเรืองนะอนุบาลสองทับสอง ต่อไปเป็นเด็กชายอภิวันนะครับบุตรตัตตะนะ อนุบาลสามทับสองต่อไปเป็นเด็กหญิงธิดารัตน์สิทธิประเสริฐนะครับปหนึ่งทับหนึ่ง ต่อไปเป็นเด็กหญิงกาญจนาศรีสไลนะครับปสองทับสามนะฮะต่อไปเป็นเด็กชายอานันยศพรประสิทธิ์นะปสามทับหนึ่ง ต่อไปเป็นเด็กหญิงบุษลินทรัพย์สินนะปสี่ทับสอง ต่อไปเป็นเด็กหญิงสุนันทาจันจำปานินนะครับปห้าทับสี่ ต่อไปเป็นเด็กชายการจันทการสุขสะอาดปหกทับสาม ต่อไปเป็นเด็กชายณภัทรพงษ์เฉลิมลาภนะครับปหกทับสาม ต่อไปเป็นเด็กชายปัณทัศน์สุระนันท์นะครับปหกทับสาม ต่อไปเป็นเด็กชายพัชรพลคุณานันท์นะครับปหกทับสาม ต่อไปเป็นเด็กชายพงศกรสมจิตปหกทับสาม
ตกลงตกลงตกลงเดินไป
ต่อไปเป็นเด็กชายอิทธิพัฒน์บำรุงกิจนะปหกทับสาม นะต่อไปเป็นเด็กหญิงบุญญานุชสุขเกษมนะครับปหกทับสาม ต่อไปเป็นเด็กชายเด็กหญิงสุพิชาอัมพรปหกทับสาม ต่อไปเป็นเด็กหญิงศิลพัฒสรฮีรันรังสีปหกทับสาม ต่อไปเป็นเด็กหญิงนิสาชนไพโรจน์นะครับปหกทับสามนะครับอันนี้สิบแปดทุนเนาะ ของโรงเรียน
ปสองเล็ก รายชื่อพอสองก่อน
นะ
พอสองไม่ได้แจ้งชื่อมา
นะ
วาสนายกมือไม่มาชยานันท์การศินี สุกฤตกมลภพ สุภวิทย์มีใครไม่มีชื่อไหม
อันไหนครับ
กี่คนอ่ะ
สองคน
มาหกคนหกชุด
หกชุด
ครบ
อันนี้หกหกชุด
ครบไหมครบไหม
ครบไหมครบ
เกิน
อ่ะ
เกินอันนี้เจ็ดเนี่ยนี่เจ็ด
หนูใครแจ้งชื่อหนูมา ฮะ
ทั้งหมดทั้งหมดกี่คนนะ
ทั้งหมดมันหก
ไม่ไม่ไม่ที่หนึ่งไม่ไม่กี่คน
ตอนนี้มามามาสองสามหกเจ็ดเจ็ดคนขาดไปหนึ่งด้วย
อ่ะเจ็ดคนอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวให้
อ่า
เอาเข้ามา
โอเค
เดี๋ยวว่าเออชยานันท์ขึ้นมาหน้าก่อน ลำดับนี้
อ่า ลำดับนี้
การศินีเร็ว
อ่าลำดับครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บแป๊บแป๊บนึงครับเอาเอาไล่ชื่อ
สุกฤต เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเอาใหม่
เอานะสุกิจนะครับอ่า
นี่มอนี่มอ
อ่าตามลำดับเนาะ
มอหนึ่งนี่มอหนึ่งใช่ไหม
ครับอันนี้เป็นม
มสองเลยครับ
อ่าอ่ามอมา
มสองเนาะ
มาเลยเข้ามาเข้ามา
ชยานันท์แหงโยธานะครับอ่ามสองนะครับ
อันนี้หนึ่งพันบาทนะหนึ่งพันบาท
หนึ่งสองสาม
อ่าทุนหนึ่งพันบาทนะครับ
อาพาน
ของเราอ่ะของเราแจกยัง
ต่อไปเด็กหญิงการศินีศรีดาแจ่มอ่ามสาม
ฮะ
ต่อไปเป็นสุกิจเล็บขาว
เราอยู่ไหนอ่ะศีลอ่ะหกศีลอ่ะ
ครับ
หกศีล
มสี่ นะต่อไปเป็นเด็ก
เราแจกเราอ่ะ
เป็นนายกมลภพวีระนัน
เรา ไม่ไหนอ่ะมายังอยู่ไหนอ่ะ
วีระทรัพย์อนันต์
ให้เงินจานไปแล้ว
ฮะ
นะครับ
ผมให้เงินไอ้สองจานไปแล้ว
มห้า
มานี่มานี่เดี๋ยวมานี่ไม่รู้กัน ไม่รู้ไม่รู้ อืม นี่นี่ สามซองหรือสามซองอะไรอ่ะ
เอา
อ๋ออะไรอะไร
ให้ครูมั่งนะ
นี่คือแสน
เอามอบทุนนะครับอ่า ครับอ่านี่มอบทุนนะครับ นะครับ เป็นผู้ร่วมมาบริ
หนึ่งสองสาม ครับ
จาคนะครับ
สน้อยหลบ
มีมีมี
อันนี้เด็กชาย
อ่ะ
เด็ก
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
และนายกมลภพวีรทรัพย์อนันต์นะครับอ่ามห้า
เฮ้ยเฮ้ย
นะ แล้วก็นายสุภวิทย์เจริญภูมิ มาไหมไม่มาเนาะขาดเนาะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอันเนี้ย อ่ะโอเคเรียบร้อยแล้ว
ไอ้คนอีก
หกทุน
อันนี้เก็บไว้ให้เด็กเพราะเด็กไม่ได้มาหนึ่งคน
ไม่ไม่เดี๋ยวไม่ไม่ไม่
อ่า
ไอ้หนูมานี่มาตรงนี้
นี่ก็ห้าร้อย
อ่าเพิ่มนะ
ไอ้ รัดรัดรัดไปแจก
ไปมอบทุนเอง
มามอบมามา
ยังไม่ได้ใช่ไหมได้ยัง
สองคนยังครับยัง
ยังยังสองคนยังครับ อันนี้ทุนแล้วเท่าไหร่
เออนั่น
อ่านั่งหน่อยฮะนั่งนั่ง
สองคนใช่ไหมหนึ่งพันนะ
พันใช่ไหม มีพันอีกซอง
อันนี้ห้าร้อย
มีพันอีกซอง
พร้อมนะครับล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 บหนึ่งสองสาม
อ่ะหลบนิดนึง ครับ
หมดยังของเราอ่ะ
ซองพันมีอยู่ซองอาจารย์มีไหมครับ
อ่าหนูไอ้หนูหนึ่งสอง
พัน เอาเสียงพันเออ
ครับเรียบร้อย
อ่ะแล้วนี่นี่ยังไม่ได้ยังยังไม่ได้แจกเลยยังไม่แจกเลย เนอะ เหลือเป็นของฉันสิ ไว้ปีหน้าเนาะโอ้
ครับเนาะก็
ถ่าย
เป็น
เดี๋ยวนักเรียน
ที่ เรียบร้อย
นักเรียนเดี๋ยวมาถ่ายรูปไปแล้วรวมหมู่แล้ว
อ่านักเรียนทั้งหมดนะมา
รวมหมู่รวมหมู่แล้วรวมหมู่
แถว
เอ่อ
ร่วมแจกนะครับผู้ที่ นะครับ
ยืนเลยยืนเลย
ผู้
แบ่งเฉลี่ยไม่ใช่
ผู้รับ ผู้ร่วมบริจาค
เฉลี่ย
นะครับ แถวด้านหลังเลยครับหลังด้านหลังพระอาจารย์
เอางี้ดีกว่า
น้องหนูถูกต้อง
อ่ะ
ต้องมาทางนี้ไกลๆ
อ่ะมุมนะ
ถอยดีนะหงายท้องลงไปนะลูกนะ
นักเรียนถือซองตั้งขึ้น
อ่าถือซองตั้งขึ้นนะเห็นเด็กชัดนะครับ
เออ หมุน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 
เอาเงยหน้าเห็นมองกล้องมองกล้อง
มองกล้องนะครับ
เออ
อ่ามองกล้องมอง
ขออนุญาตครับ
I love you
ถอดแมสสักแป๊บนึงได้ไหม
อ่าถอดแมสก่อนอ่าถอดแมส
เนาะ ต้องส่งไปสำนักพุทธครับ
ให้เห็นหน้าเห็นตากันหน่อยครับ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่เกินสองวิ
อ่านี่
เอาพร้อมนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอเคครับผ่าน
อ้าวอ้าว
ขอภาพ
ไป นี่สีหาสีหาสีหา
สีหามา
สีหะมาเลยสีหะนะครับ
นี่นี่เราไป
อย่าหลับตานะ
แล้ว แล้วจะถ่ายรวมอีกไหมไม่ใช่ไหมถ่ายต้องหันมาทางนี้ ไม่รวมรวมหมดได้รวมหมดทุกโรงเรียนน่ะน่าจะนะผมว่า
อุ้ยไหวเหรอ
ไม่ต้องหันมาทางนี้ได้ได้ได้ อ่าอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวถ่ายรวมอีกครั้งหนึ่งเนาะอ่ารวมใหญ่ๆเลย
มัธยมแบ่งเป็นสองฝั่ง
อ่า
เออ ท่านน้อย จดชื่อเด็กกับสองคนนั้นที่เพิ่มมาให้ด้วย หนูหนูบอกชื่อเขาดิ
จดชื่อเด็กที่ตกนะครับสองคนนะเพื่อเพิ่มยอดเนาะอ่านะครับ
ชื่อนามสกุลอายุแล้วก็ชั้น อ่าหนูจ๋าหนูกระโปรงลูกหนูนั่งดีๆหน่อยลูก
นั่งดีหน่อยนะจ๊ะ เนี่ย
ระวังเออระวังหน่อย
อืม
อ่าทั้งหมดนั่งตัวตรง
อ่ะเชิญครับ
หลังตรง
ตากล้องเข้าไปด้านในได้ครับ
ถือซองยกขึ้นนิดนึง
ถือซองยกนิดนึง
เดี๋ยว เอาจะบังคับทำไม
อ่ะโชว์
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
พร้อมนะครับหนึ่ง สองสาม หนึ่งอย่าหลับตาหนึ่งสองสาม อีกครั้งหนึ่งสองสาม โอเค
โอเคครับ โอเคแปลว่าตกลงนะ อืม
ใช้ใช้ห้อยยะได้ไหม
คุณยะ ได้
รู้สึกที่เก็บใจแล้วเนี่ย
คุณยายคนหนึ่งทำเช่นหมากหล่น
เขาจะถ่ายทุกทุกโรงเรียน
ลูกหลานบอกโอเคโอเค
อาทอหนึ่งมา
อ่ะครับเชิญครับ
ไอ้เจ้าทีมสวดมนต์ไปนู่นหมดเลย ไปหาพ่อไปหาเออไป
ครับเด็กที่มารับทุนในวันนี้ก็เรียนธรรมะนะทั้งสามโรงเรียนนะครับ
นักเรียนหญิงข้างหน้า
เรียนดี
นั่งข้างหน้านั่งข้างหน้านั่งข้างหน้า
นะครับแต่ว่าขาดแคลน นะวันนี้ก็ ในวันแม่แห่งชาติเนาะ นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ทางวัดพะเยาล่างโดยพระครูวิพิธกิจจานุการนะครับ
คุณม็อบคุณม็อบ
ท่านก็ได้มอบทุน การศึกษานะครับให้กับ
นี่
นักเรียนที่เรียนดีแต่ขาดแคลนนะ
นั่งให้ชิด
ทุนละห้าร้อยบาทแล้วก็มีมนะระดับมัธยมก็หนึ่งพันบาท
นักเรียนหญิงแถวหน้านั่งให้ยาเหอะ กระโปรงคุมเข่านิด
รวมแล้วห้าสิบห้าทุนเนาะ
เออ
ครับก็ เป็นเงิน สามหมื่นสี่หมื่นบาท
เออครูมับลงแถวสองเลยครู พร้อมนะครับหนึ่ง
ตามไหมครับ
สองสีหาเข้ากล้องอยู่ไอ้จุกกระจุกนู้น หนึ่งหนูชิดเข้ามา
อาชิตหน่อยชิดหน่อยอ่า
ลูกไม่ผ่าน
โอเค
หนึ่งสองสาม
มองกล้องครับมองกล้อง
หนึ่งสอง หนึ่งหนูหนูต้องถือถือซองดีๆไม่เหมือนชาวบ้าน
อ่ายกสูงยกสูง
หนึ่งสองสาม ผ่านครับ
หนูบอกว่าซองหนักเหลือเกิน อ้าว
อาทอสองมา
มาครับมามา
ครูครูมับเดี๋ยวให้เด็กเอาตรงกันเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่าย
พระอาจารย์ท่านก็เรียนไม่จบแล้วท่านนับหนึ่งแค่สามเองหนึ่งสองสามแค่นั้น เอาแบ่งสองฝากครับแบ่งสองฝากนะครับ
ไอ้หนูว่าไปไปหาไปหาคุณพ่อ
อ่าผู้ชาย
เออ ฝั่งนู้น
เอาฝั่งโน้นเลยครับโอเค
ไม่เป็นไรเพราะมันมีเจ็ดไงมันต้องสี่กับสาม เราใหญ่ อ่ะพร้อมนะครับ ถือซองดีๆนะ
มีซองดีๆ
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
อ่าเรียบร้อย
ครับผ่านครับ
ผ่านครับ ถือซองดีๆนะครับ
อ่ะ ต่อไป
อ่า ต่อไปก็
หมดแล้ว
หมดแล้วครับหมดแล้วนี้จะรวมการนะครับรวมหมายความว่าทั้งหมด
สี่โรงเรียนรวมเป็นหนึ่ง
สี่โรงเรียนรวมหมดเลยพระอาจารย์ เอามาทั้งหมดนักเรียนมา
สี่ระดับ
ครับมาทั้งหมดมาครับนักเรียนมาทั้งสองโรงเรียนโรงเรียนวัดพะเยาล่างด้วยมาครับ
เอาเอาพี่ใหญ่สีหามาก่อน
สีหาเอาสีหามา
มาสีหามา
รวมรวมกัน
มาสเตอร์จัดจัดเด็กโตซ้ายขวาเลย
อ่าเด็กโตอยู่หลังอ่านะครับ
ผู้หญิงยืนข้างหลังไม่เป็นไรยืนได้
อ้าวนั่งลงอ่าครับ
สอง
เอาสามโรงเรียนก่อนก็ได้ท่านสามโรงเรียน
สี่ได้ครับสี่ได้
สีได้นะโอเคอ่ะ
สี่ได้
สีได้ มา ตอนนี้รวมการเลยนะครับรวมการเนาะ
เด็กเล็กอยู่หน้าเด็กโตอยู่หลัง
อ่าครับ ยืนยืนมั่งก็ได้ฮะด้านหลังยืนมั่งก็ได้เด็กโตนะยืนมั่งก็ได้
เร็ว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 
อ่านั่งต่อไปเลยครับนั่งต่อไปเลยไม่ต้องแยกกันนะครับอ่า
นิสาชนหนูสูงกว่าเขาหนูไปต่อหลังป้า
อ่าเด็กโตยืนข้างหลังโอเค
ไอ้จอเนี่ย ยกมือไป ไอ้สองลูกไปนู่นไปหาพี่ เร็ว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 เดินไวไว
เอาวันยาวล่างมาครับนั่งเลยครับจัดเลยครับ
ไปต่อหลังนี่
นั่งชิดๆนั่งชิดๆลูก
ไอพี่หนูครับพี่หนูพี่หนูต่อเด็กสองคนนี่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 กำลังกำลังกำลังไปหา
หนูชิดหน่อยชิดหน่อยชิดเลยชิด ชิดมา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 นั่งพับเพียบนั่งพับเพียบจะได้ไม่บังคนหลัง อ่าคนโตยืนหนูไปยืนข้างหลังเด็กโตคนโตไปยืนหลังเลยคนโตยืนหลังเลยครับได้เด็กโตยืนหลังได้โอเคครับ
หนึ่งสอง
อ่ะ
ลุก
เด็กโตยืนหลังเลยครับยืนข้างหลังได้ ครูครู อ่าผอครับจัดให้ยืนตรงนั้นจะได้ balance กันนะครับอ่าโอเคได้เลยตรงนั้นแหละ
แถวสองนั่งเทพธิดาทั้งหมดไม่ว่าชายไม่ว่าหญิง นั่งเทพธิดา แถวสามนั่งเทพบุตร
แล้วเวลาเวลาไปแยกโรงเรียนก็ไปให้ถูกโรงเรียนนะไม่ใช่วันยาวล่างไปศรีหาฤทัยนะ
ทั้งชายทั้งหญิงครับ โอเค สวยไหมล่ะ แถวสองเทพธิดานะแถวสามเทพบุตรนะโอเคนะ
ได้ได้ขยับเข้าหน่อยเอามา
พร้อม
ไม่เก็บไม่หมด
เก็บไม่หมดเก็บไม่หมด
โอ้โหกล้องผมเอาไม่หมดอ่ะอ่ะงั้นถ่ายตัวนี้ถ่ายไปก่อนเดี๋ยวหมดไหมฮะเกะกะเขาอีก
เอาเก้าอี้ใช่ไหมครับ
หนึ่งสองสาม
เอาถอยออกมาถอยออกมา
ไม่หมดป่ะ
อ่าหมดหมด
อ่ะไม่หมดลง
ถอยมาถอยมา
ลงต่อ
อ่า
อ่ะโอเคกล้องวัดหมด หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง อ่ะกล้องวัดไปแล้ว
กล้องวัดไปแล้วเอาใครมาเร็วถ่ายเร็ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนนะครับ
ขึ้นรถกลับวัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปแล้วขยับแล้วอ้าว ไม่ทันซะแล้ว
เออเออสวัสดีครับ
เอาเชิญเชิญครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนักเรียน นะปีหน้าพบกันใหม่นะครับนะ ครับสวัสดีครับอันนี้เป็นเลขาเลขานายกเทศมนตรีตำบลวันยาว ครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ เก็บตังค์ดีๆนะครับ อ่าเนาะ นะครับให้คุณครูเก็บไว้ อ่า แล้วคนมอบตังค์ไม่ถ่ายกับพระอาจารย์เหรอ ไม่เอาใช่ไหม เออไม่ ท่านท่านอ้วนมานี่ กดตรงนี้ผมทีนะนี่นะตรงนี้รูปนะท่านนะ
กล้องเอียง
อ่ากล้องเอียงไหม
ไม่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 ใช่เอียงโยมเอียง
อ๋อโยมเอียงเหรอ แล้วถอยหลังหน่อยนะ
อ่าตรงถอยหลัง
อ่า ท่านมาอยู่ตรงนี้เอ้ท่านกดตรงนี้นะครับไม่ต้องกดตรงอะไรนะกดรูปตรงกล้องเห็นไหมโอเคนะครับ
มึนนะ อะไรนี่ไม่เราถ่ายรูป เออได้แล้ว หนึ่ง สอง สาม หนึ่งสองสาม อ่ะทีนี้กล้องวัด
กรรมการเข้ามา
ไม่ เขาจะเอารูป ยมพงศิลป์ลดลดลดแมทลงนี้อ่าขอบคุณมากครับขอให้ร่ำขอให้รวย หนึ่งสองสาม หนึ่ง สองสาม เรียบร้อยครับ
ครับ ครับท่านอวยพรขอให้รวยครับผมผมขอให้ถูกหวยครับ ขอบคุณนะครับ ครูร่วมบริจาคนะ ขอบคุณครูครูนะครับที่ร่วมบริจาคครูกศนกศนเนาะ